ยังเดินไหม
ครับผม
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหงามมากเลยอย่างนี้เลย โอ้พัฒนาขึ้นเยอะ
ได้น้ำนี่มันขึ้นปุ๊บๆเลยอาจารย์
โอ้เจริญเติบโตอย่างนี้เลยได้ปุ๋ยได้น้ำอย่างดี
ครับ
ดินน้ำลมไฟลงตัวอย่างงามเลย นี่สองด้านแล้วนี่ก็งามเลยนะเนี่ย
เริ่มมีลูกแล้วครับมะเขือ
โอ้งาม เออพริกมะเขือนี่กำลังงามเลย
มะเขือสีม่วง
ไม่ได้เลย อ่าถือว่าประสบความสำเร็จมาก <laughs> ใบแล้วเนี่ยเนี่ยยังกับ
นี่ฮะ
ยังกับหน้าเลยนะดูหน้าดูหน้านะดูหน้าเรา
<laughs> โอ้มาพี่เป็ดมามาช่วยกันตายหน่อย เนอะ
โอ้โหใบใหญ่มาก
เออ เอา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 ใส่หน้าใส่หน้าจะไปก่อนไหมอ้าวไปพี่น้องไป
เอาไปเลยครับ
ทุกบรรยากาศรายงานความจริงไม่มีปัญหาเรา <laughs> ตอนนี้กำลังไลฟ์สด <laughs> ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด โอ้งามงามงามมะเขือนี่ก็งามเนี่ยเออมะเขือมะเขือเรางามไม่น่าเชื่อเลยงามจริงๆข้าวข้าวนี่ข้าวกำลังงาม
ต้นใหญ่
นี่ต้นข้าวโพดต้นข้าวโพด
โอ
<laughs> โอ้้ต้นข้าวโพดนี่งามเชียว
นู่น
นี่ต้นข้าวโพดนี่กำลังงามเลยเนี่ยนี่นี่ที่สำคัญใบผักปลังเนี่ยโอ้ ผักปลังเนี่ยเนี่ยใบนี้เท่าใบหน้าใบหน้าเรากับใบผักปังไม่รู้ใบหน้าใครใหญ่กว่ากันไม่รู้เนี่ย
ใบใหญ่
ใบผักปังกับใบหน้า อาจารย์ไม่รู้ใครใหญ่กว่ากันเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้อุดมสมบูรณ์มากเลย เนี่ยแสดงว่าดินเป็นปุ๋ยชั้นดีอ่ะ
อืม
นี่คือปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพสูงไม่งั้นพืชไม่งามขนาดนี้หรอก เนี่ย เศษอาหารใบไม้ใบหญ้าส่วนประกอบของพืชต่างๆนี่เป็นสุดยอดปุ๋ยที่ ยอดเยี่ยมที่สุดละ ประสิทธิภาพสูงมากเลย หมักได้ที่นี่งามอย่างเดียวเลยแล้วก็งามยาวนานด้วยนะ งามยาวนานด้วย เนี่ยได้ปุ๋ยที่ดี ได้น้ำได้แสงได้อากาศที่ดีลงตัวเนี่ยเขาจะเจริญงอกงามดีอยู่ยอดเขานะ ยอดผักปังยอดผักปัง <laughs> งามเชียวต้นกล้วยไม่คิดว่าเขาจะ
ต้นกล้วยก็สวยมากอาจารย์
จะขึ้นมา
ต้นกล้วยไม่คิดว่าเขาจะงามนะงามเหมือนกันนะเนี่ยต้นกล้วยก็งามโอ้โหใช้ได้เลย งามนี่ผักกะเพรา กะเพราก็งาม อ่าใช้ได้ แต่ละอันแต่ละอันโอเคเลยนี่ขนาดเด็ดกินไปด้วยนะเนี่ยถ้าไม่เด็ดกินนี่จะงามกว่านี้อีก
ตอนนี้
<laughs> นี่เด็ด
อาจารย์ทำยังไงอะ
อ๋อเคล็ดลับเราก็ปรุงดินให้ดีเท่านั้นแหละนะ เคล็ดลับเราไม่มีอะไรมากเราก็อยากปรุงดินให้ดี
ครับ
อ่าเราก็ปรุงดินให้ดีก็คือเอา เอาเศษอาหารใบไม้ใบหญ้าส่วนประกอบของพืชมาคลุกกับดิน
ครับ
นะอัตราส่วนประมาณสามต่อห้าแต่แล้วถ้าเรา เอ่อ มีน้ำปัสสาวะถ้ามีก็ลดไม่มีก็ไม่เป็นไรน้ำเปล่าๆก็ได้ลดหรือใครมีน้ำจุลินทรีย์จะใช้น้ำจุลินทรีย์ก็ได้ไปใช้อะไรก็ได้น้ำเปล่าๆก็ได้ นะ เนี่ยก็ได้เปล่าๆก็ได้อ่ารดให้มันชุ่มๆพอหมาดๆแล้วก็ใส่กระสอบไว้ ประมาณ ให้ดีเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยจะกำลังดีหนึ่งถึงสี่สัปดาห์เนี่ยก็ดีละก็เอามาปลูกได้เลยหรือจะไปผสมดินอ่าอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอีกก็ได้แล้วก็ปลูก ก็พร้อมปลูกเลยเนี่ยก็ใส่ไปได้เลยเนี่ยซีเมนต์ก็ต้องพยายามมีภาชนะใส่เขาหรือว่า มีภาชนะรองไงรองรองรองปุ๋ยไม่ให้เขา
ครับ
ไหลไปที่อื่นนะเอาอะไรปูก็ได้
อันนี้อาจารย์เอากระสอบมาวางรอบเลย
ใช่ใช่เอากระสอบปูข้างล่าง
มาวางรอบๆแล้วก็เอาดินใส่ต้นกล้วยตรงกลาง
ใช่ ใช่ ใช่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 ไม่ให้เขา ไม่ให้เขาไหลหนีไปไหนไงไม่งั้นฝนตกมาแล้วเขาไหลไปหมดเลย เขาจะได้ไม่ไหลหนีไปไหน
ก็เหมือนเป็นเป็นกระบะเป็นอะไรไปนะเป็นกระถางไป
อ่าใช่ใช่เป็นกระถางเป็นกระบะไปอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ดินที่เราทำนั้นลงไปโอ้โหงามอย่างเดียวเท่านั้น อ่าใช้ได้เนี่ยโหถือว่าเราประสบความสำเร็จมากนะน่าชื่นใจประทับใจ เนี่ยดูเดี๋ยวโหดูวิวก็ไปเดี๋ยวงามนะ เนี่ยสุดนู่นเลยนะเนี่ยโอ้โหในพืชผักกระยานสุดเลย ยาวไปจนสุดเลย อ่ะถือว่า มือสมัครใจอย่างเราประสบความสำเร็จ <laughs> ในการปลูกพืชไร้สารพิษ เพื่ออาหารที่มั่นคงและเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็จะไปเป็นเศรษฐกิจที่ดีเป็นสิ่งดีๆต่อไปได้ทุกอย่างถ้าเราได้อาหารที่ดีและสุขภาพที่ดีด้วยกสิกรรมไร้สารพิษเป็น หัวใจเป็นพื้นฐานที่สำคัญ
ขอบพระคุณครับอาจารย์
อ่าสาธุ
ครับ
อยู่รอดนะชีวิต อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
อ่าไปละไปละพอแล้ว